ไม่เคยเห็นลุคนี้นึกไม่ออก
เช็คภาพเช็คภาพมันเหมือนของ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เช็คตัวเองเช็คตัวเองอยู่
13 Pro
ไม่กล้าซื้อ Pro Max เดี๋ยวจะนาย
สวยนะ
อันนี้เขาไม่รู้นะเนี่ย
ก็รวย
ฮัลโหล อยู่อีเวนต์ เมลของผิวปะ อืม อีเมลอันไหน เขาบอกว่าเขาส่งมาเมื่อวานแต่พี่ยังป่วยอยู่
สวยแล้วก็ถามว่าเอ๊ะหรือว่าสวย เอ๊ะหรือว่าไม่เถียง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 สวยจริง
ต้องมาไอ้ตรงนั้นมันแค่สิ่งของแต่ตรงนี้มันคือผูกพันกันตลอดกาลนะถ้าพัดออกก็คือพัดออกไม่ได้อยู่ในใจก็คือเราก็ไม่ต้องคุยกันจริงนะไอ้ของมาถึงอ่ะ ใช่แล้วกินหมด เหี่ยวหายหายหมดแต่มันไม่ได้อยู่ในใจมันก็ไม่มีคุณค่า
ฝากหน่อยค่ะ
แล้วสิ่งที่
ไม่น่าเลยนะ
เรารู้บางทีก็เหนื่อยอ่ะบางทีเขาลืม บางทีแม่
ก็อาจจะ
1,400
โอ้โห
ยอด
ขอแก้หน่อย
เมมมัน